การที่พระเยซูลงมาเคลมลักษณะบอกบอกว่าเป็นเป็นหนทางไปสู่พระบิดาเนี่ยนะครับเป็นเป็นการที่ไม่เคยอาจจะไม่มีใครเคยเคลมมาก่อนในช่วงเวลานั้นมันทำให้เกิดความวุ่นวายในความกลุ่มความเชื่อของชาวอิสราเอลอยู่มากๆนะครับดังนั้นเขาจึงหาหนทางในการกำจัดพระเยซูเนาะในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเอ่อมีมีชาว อิสราเอลเนาะอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งคนสองกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเกลียดกันเข้าไส้เลยนะครับกลุ่มแรกนะแต่เราจะเห็นทั้งหมดนะทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในภาพประติมากรรมวาดรูปรูปนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับคือพวกฟาริสีนะฮะ กลุ่มของฟาริสีเนี่ยคือกลุ่มชนกลุ่มชาวยิวเนาะที่เกลียดโรมเกลียดอาณาจักรโรมเข้าไส้เลยเกลียดการปกครองของโรมเกลียดการจ่ายภาษีให้กับซีซ่านะสำหรับพี่น้องที่เอ่ออาจจะศึกษาพระคัมภีร์มาบ้างก็จะพอรู้นะว่าแบบโหหน้าที่เก็บภาษีเป็นหน้าที่ที่แบบชาวยิวที่ที่เก็บภาษีเนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าได้รับการเกลียดจากสังคมมากๆนะกลุ่มนี้ได้รับการเกลียดจากใครเกลียดจากฟาริสีเพราะว่ากลุ่มฟาริสีเนี่ยเกลียด การปกครองของของโรมันมากๆนะแต่มีชาวยิวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือเป็นกลุ่มของพวกของเฮโรดนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่ากลุ่มเฮโรเดียนนะครับที่คิดว่าการกระทำตามกลุ่มโรมตามอาณาจักรโรมเนี่ยนะครับถูกต้องแล้วเนาะทั้งสองกลุ่มนี้เกลียดกันนะครับแต่ทั้งสองทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยมีศัตรูร่วมกันคือ พระเยซูคริสต์นะครับศัตรูของศัตรูคืออะไรนะจำไม่ได้มีผมมีศัตรูศัตรูอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งสองกลุ่มนี้แม้ว่าเขาจะเกลียดกันเนาะแต่ว่าเขาก็จับมือกันเพื่อหาทางเอาผิดพระเยซูให้ได้นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในแมทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบสอง เนาะ ขออนุญาตไปเร็วๆแล้วกันนะฮะไหนๆก็เล่าเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วพวกฟาริสีจึงออกไปวางแผนการเพื่อจับผิดถ้อยคำของพระองค์เขาจึงส่งสาวกของตนกับกลุ่มผู้สนับสนุนเฮโรดมาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์รู้ว่าท่านอาจารย์เรารู้ว่าท่านเป็นคนซื่อตรงและสอนทางของพระเจ้าตามความจริงท่านไม่เอนเอียงไปตามมนุษย์เพราะท่านไม่เห็นแก่หน้าใครโปรดบอกเราเถิดว่าท่านคิดเห็นอย่างไรเป็นการถูกต้องหรือไม่ที่จะเสียภาษีให้กับเซซ่า แต่พระเยซูทรงรู้ทันเจตนาของพวกเขาจึงตรัสว่าเจ้าคนหน้าซื่อใจคดเจ้าพยายามจะจับผิดเราทำไม ขอเบรกตรงนี้ก่อนนะฮะไม่ว่าพระเยซูเนี่ยจะตอบอย่างไรกับคำถามนี้เนาะ เขาทั้งสองกลุ่มเนี่ยที่จับมือกันเพราะว่าเขาคิดว่าคำตอบของพระเยซูเนี่ยยังไงก็ ผิดแน่นอนเพราะว่าถ้าพระเยซูตอบว่าการเสียภาษีให้กับซีซ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะฝั่งฟาริสีก็จะบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่ได้บอกว่า พระเจ้าพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าสูงสุดเพราะการเพราะการให้จ่ายภาษีให้กับซีซ่ามันเหมือนเป็นการสนับสนุนสถานะความเป็นพระเจ้าของจักรพรรดิของโรมันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตอบแบบนั้นไปฝ่ายฟาริสีก็บอกว่าเออ พระเยซูเนี่ยผิดจับได้แล้วก็จะผิดไปตามกฎหมายของชาวยิวไปนะครับแต่หากบอกว่าไม่ผิดกฎหมายฝั่งโรมก็เอากฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยมาบอกว่าพระเยซูผิดเหมือนกัน เห็นอย่างว่าสองกลุ่มนี้เนี่ยจ้องจับผิดพระเยซูโดยการจับมือร่วมกันมาแต่พระเยซูทรงตอบเขาไปว่าอะไรนะครับไหนเอาเหรียญที่ใช้เสียภาษีมาให้เราดูซิพวกเขาจึงนำเหรียญหนึ่งเดนาริอันมาถวายและพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่ารูปนี้เป็นของใครคำจารึกเป็นของใครพวกเขาทูลตอบว่าของซีซ่าแล้วพระองค์จึงตรัสแก่พวกเขาว่าของซีซ่าจงให้กับซีซ่าและของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าเมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกพิศวงและจากพระองค์ไปเห็นไหมครับว่าคำตอบของพระเยซูเนี่ย ทำให้พวกเขาจับผิดพระองค์ไม่ได้ เพราะว่ามันมีนัยยะสำคัญในคำตอบพระเยซูแต่ว่าเอาเรียกว่าแปลง่ายๆแล้วกันของของซีซ่าจงให้กับซีซ่าและของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าคำตอบนี้เนี่ยมันแปลสั้นๆว่า ให้เราในฐานะของเอ่อเขาเรียกประชาชนหรือประชากรหรือพลเมืองเนี่ยนะครับ ให้ปฏิบัติตามกฎของผู้ปกครองของบ้านของเมืองและในเวลานั้นก็คือของโรมัน แต่เชื่อว่าทุกคนเนาะจะเห็นด้วยกับสิ่งที่พระเยซูทรงตอบไปในช่วงศตวรรษที่หนึ่งนะครับไม่ได้